ครับ ต่อไปเราจะมานวดพื้นฐานแขนนะครับ การนวดพื้นฐานแขนเนี่ยก็คือให้ผู้ถูกนวดเนี่ยนอนหงายนะครับ การวางท่าทางในการนวดก็คือให้แขนเนี่ยเฉียงลงมานะครับ โดยประมาณ 45 องศา และวิธีนวดนะครับ เราก็จะนวดเส้นกลางก็คือเส้นสุมนา โดยวางนิ้วชี้นะครับ วางจุดแกนกลางแขน แล้วใช้สันมือกดลงไปนะครับ ใช้ส้นมือกดลงไปประมาณ3ฝ่ามือครับ กด 3-5 เที่ยว ครับกด 3-5 เที่ยวเสร็จแล้ว เราก็จะนวดเส้นที่2ครับ เส้นที่2ก็จะเป็นเส้น จันทภูสังนะครับ โดยเอามือบน เอามือล่างวางมือบนซ้อนนะครับ กดยืดไปเลยนะครับ โดยไม่ให้โดนกระดูกแขน กดยืดไปนะครับ กดยืด 3-5 เที่ยว เสร็จแล้วเราก็จะหันไปนวด ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เส้นที่3ก็คือเส้นอีทา เอามือล่างวางมือบนซ้อนกดยืด นะครับ กดยืด 3-5 เที่ยวเหมือนกัน เสร็จแล้วก็เอามือผู้ถูกนวดเนี่ยอยู่ในท่ายอมแพ้นะครับ นวดเส้นกาลธารีนะครับ โดยเอามือล่าง มือด้านนอกวางมือบนซ้อน กดยืดขึ้นไปเลย กดยืดขึ้นไปเบาๆ ไม่ต้องกดลึกเพราะว่าจะทำให้โดนเส้นประสาท 3-5 เที่ยว เสร็จแล้ว เราก็จะเอามือเขามาวางไว้ที่บริเวณ จับข้อมือไว้นะครับ คว่ำแบบนี้นะ แล้วก็นวดเส้นถัดไหล่ เส้นถัดไหล่ตัวนี้ เรานวดไปเนี่ยแก้เส้นนี้ใช้แก้อาการไหล่ติดได้นะครับ เส้นถัดไหล่ 3-5 เที่ยว พอเส้นถัดไหล่เสร็จแล้วเราก็จะนวดเส้นกาลธารีสลับจับข้อมือสลับมือนะคลึงเป็นก้นหอยมาเลยนะ เส้นกาลธารีแขนด้านนอก นะครับ 3-5 เที่ยว เสร็จแล้วก็มาที่แขนด้านหลัง เส้นกาลธารีเหมือนกัน คลึงเป็นก้นหอย 3-5 เที่ยวเหมือนกัน เสร็จแล้วก็เอามือวางไว้ที่ชายโครง เราก็คุกเข่านะครับ ด้านข้างลำตัวหันหน้าขึ้นศีรษะ กดจุดใต้รากขวัญนะครับ ก็คือจุดใต้รากขวัญเนี่ยกด เอามือนอกวาง มือบนซ้อน กดลงไปนิดนึงแล้วก็ยืดมาทางหัวไหล่นะครับ ยืดมาทางหัวไหล่ ตรงนี้จุดนี้แก้ลมขึ้นเบื้องบนนะครับ แล้วก็มากดที่จุดหน้ารักแร้เอามือด้านในวางบ่า แล้วก็นิ้วหัวแม่มือ ลงมาที่ร่องหน้ารักแร้พอดี กดลงไปนะครับ เป็นจุดงานของเส้นกาลธารีออกแขนด้านหลัง กด3ครั้งนะครับ กดไปแล้วก็ผ่อนแล้วก็กดลงไป3ครั้ง เสร็จแล้วก็ให้กดบริเวณจุดขั้วไหล่ก็คือมุมข้อต่อของหัวไหล่พอดี วางนิ้วนะครับ แล้วก็กดยืดนะครับ กดยืดธรรมดาแก้การไหล่ติดเหมือนกัน เสร็จแล้ว เราก็จะเอามือเข้าวางลง เราก็จะกดจุดที่บริเวณใจมือ จุดแรกคือสุมนากดยืดธรรมดา 3-5 เที่ยว จุดที่2ก็คือจุด เนินหัวนิ้ว แม่มือก็คือเส้นนิทา แล้วก็เส้นจันทภูษะ เสร็จแล้วเราก็จะมาคว่ำมือมานะครับ เป็นการขยับข้อมือนะครับ ขยับข้อมืออยู่ในเส้นกาลทารีเพื่อให้ข้อมือเข้าที่นะครับ วิธีเช็คก็คือดูว่าค่ากระดูกได้เป็นปกติแสดงว่านิ้วมือไม่ขัดนะครับ แล้วก็คลายหลังมือ คลายหลังมือ 3-5 เที่ยว แล้วก็ดึงนิ้วนะครับ ดึงนิ้ว เสร็จจุดสุดท้ายก็คือจุดงาน ของกาลทารีตรงบริเวณใต้ข้อมือนะครับ กดอย่างนี้3 ครั้ง 1 2 3 นะครับ ก็เป็นอันจบ ท่าพื้นฐานแขน นะครับ แล้วก็เป็นนวดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะได้เป็นทั้งสองข้างครับ